อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างใหญ่โป่งกลุ่มนะครับ ที่ถามกันเข้ามานะครับทำไมถึงช้าครับ ก็เนี่ยครับ แต่ละคันก็จอดรอจอดเรียงรออยู่นะครับ นี่ครับเรามาดูครับ เครื่องครับเครื่องก่อนจะประกอบทุกคันนะครับ คันนี้ก็อ่ายืดมาเรียบร้อยนะครับ ยืดสามครับ เปลี่ยนเป็นก้านฟอสนะครับ เราต้องทำการเช็คแบบนี้นะครับ เนี่ยทุกคันเลยนะครับ ลื่นๆไหลๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับนี่ครับ แล้วศูนย์ข้อเหวี่ยงก็ประมาณนี้ครับอ่าบางคนอาจจะแซวๆมาครับ เข็มไม่แตะเปล่าวะอ่าหมุนให้ดูครับนี่ครับนี่ครับ หมุนตั้งเข็มให้ดูนะครับ แล้วก็เคาะดูครับ เกรดดีไหมนี่ครับ นี่ครับ ขนาดเคาะๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดิ้นแล้วนะ อ่าเดี๋ยวดูหมุนเดี๋ยวดูหมุนอ่าหมุนก็อารมณ์ประมาณนี้ครับอ่าอาจจะมีข้อสงสัยนะครับเฮ้ยนิ่งจริงหรือเปล่าวะนิ่งเวอร์กันไปหรือเปล่าโอเค จัดให้ครับ เดี๋ยวดูครับอ่ะเอามาแตะตรงปลายเลยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับแตะอ่าส่วนปลายเลยนะครับ ของข้อเหวี่ยงเลยนะครับอ่าเช็คศูนย์ดูครับนี่ครับมันก็ดิ้งอยู่ประมาณนี้แหละครับมาตรฐานมันมีนะครับนี่ครับความลื่นของก้านครับของข้อครับ ก็จะได้อารมณ์แบบประมาณนี้ครับเนี่ยครับดุกดิกดุกดิกครับโอเคครับจบเพียงแค่นี้นะครับใจเย็นๆครับพี่น้องได้ของดีแน่นอนครับ